ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการ Board Game World กับผมวัดทีวีมั้งนะครับ รายการนี้จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจในโลกของบอร์ดเกม ในรูปแบบของพอดแคสต์และฝากติดตามเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับ Tabletop Game ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นหรือบอร์ดเกมออกใหม่ได้ที่ bgn Squad ใน YouTube นะครับ ใน episode นี้ของ Board Game World จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับ ห้า บอร์ดเกมที่เล่นคนเดียวก็สนุก หรือจะเล่นหลายคนก็ดี เพราะความสนุกของบอร์ดเกมไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนเล่นเสมอไป แต่จะมีเกมอะไรบ้างนั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ นักผจญภัยเอ๋ย เหตุผลใดกันที่พาเจ้ามาเยือนเมืองที่พระเจ้าทอดทิ้งแห่งนี้ณดินแดนที่เต็มไปด้วยมนุษย์ผู้จิตใจโฉดชั่ว ปีศาจร้ายที่ย่างกลายอยู่ทุกหนแห่ง รวมถึงในเงามืดยังมีพิธีกรรมวิปลาสเร้นกายอยู่ นักผจญภัยเอ๋ย เมื่อเจ้าก้าวเข้ามายังที่นี่แล้ว ก็ยากที่จะมีชีวิตรอดกลับไป ณเมืองทมิฬที่ตั้งอยู่ที่สุดขอบโลกแห่งนี้ ที่ Gloomhaven Gloomhaven เป็นบอร์ดเกมแนว Tactical Combat สำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงสี่ คนครับ ในเกมนี้ผู้เล่นจะรับบทเป็นนักผจญภัยที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองที่ชื่อว่า Gloomhaven แน่นอนว่าเงินทองไม่สามารถเสกขึ้นมาจากอากาศได้ฉันใด คุณก็ต้องทำงานเป็นทหารรับจ้าง และต้องหางานทำเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องฉันนั้น แต่ว่านั่นก็เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวและการผจญภัยเท่านั้นครับ โดยสำหรับเกม Gloomhaven นะครับ บอกเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้เล่นที่ชื่นชอบวิดีโอเกมอย่างพวก Diablo หรือไม่ก็ Path of Exile นั้น Gloomhaven จะเป็นเกมที่คุณควรจะต้องลองครับ เพราะว่าในเกมนี้เริ่มต้นมาจะมีตัวละครทั้งหมด หก ตัว หก คลาส ที่มีเอกลักษณ์และความสามารถแตกต่างกันไป ให้ผู้เล่นได้เลือกเล่น ก่อนที่จะออกไปผจญภัยในโลกของ Gloomhaven ผู้เล่นจะได้สำรวจดินแดนรอบนอกของเมือง ดันเจียน และก็ซากโบราณสถานอีกมากมายครับ ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้อยู่ตรงระบบการเล่นที่เป็นเหมือนกับ Chain Quest ครับ ก็คือ Quest แบบต่อเนื่องที่จะแตกขยายออกไปตามการเล่นของผู้เล่นถึง เก้าสิบห้า แบบ ซึ่งว่ากันว่าอาจจะต้องใช้เวลาถึง สองร้อย ชั่วโมงในการเล่น กว่าจะสัมผัสเนื้อเรื่องของเกมได้จนครบ รวมไปถึงเกมยังมีการปลดล็อกคลาสและตัวละครใหม่ๆในระหว่างการเล่นถึง สิบเอ็ด ตัว ทำให้ตัวเกมมีคุณค่าในการที่จะนำกลับมาเล่นซ้ำ เพื่อลองคลาสใหม่ๆที่ปลดล็อกมา หรือจะสำรวจเนื้อเรื่องของเกมที่เรายังเก็บไม่ครบในรอบแรก ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกมที่มีธีม setting แบบ Dark Fantasy Gloomhaven เป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ คุณตื่นขึ้นมาหลังจากการหลับไหลใน Hypersleep คุณไม่มั่นใจว่าตัวคุณเองนั้นหลับไปนานแค่ไหนแล้ว แต่เมื่อตื่นขึ้นมา คุณกลับพบว่าทุกสิ่งแปลกไป ตู้ Hypersleep ตู้อื่นๆ ถูกเปิดออก รอยเลือดที่ปรากฏขึ้นที่โถงทางเดิน ห้องเครื่องยนต์ของยานที่เสียหาย พร้อมกับเสียงบางสิ่งบางอย่างที่เคลื่อนไหวไปตามท่อของตัวยาน ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว แต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ที่นี่ คุณจะต้องหาทางหนี หนีออกไปจากยานลำนี้ ยานที่ชื่อว่า Nemesis Nemesis เป็นบอร์ดเกมแนว Sci-Fi Survival Horror ครับ เหมาะสำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงห้า คน เกมนี้จะพาผู้เล่นเนี่ยดำดิ่งไปกับความน่ากลัวตามแบบฉบับของหนังเอเลี่ยนเลยครับ ผู้เล่นจะรู้สึกถึงความกดดันในทุกย่างก้าวที่เดิน โดยเราจะได้รับบทเป็นหนึ่งในลูกเรือของยาน Nemesis ที่ตื่นขึ้นจากการหลับไหลในเครื่องแช่แข็งครับ แต่แล้วก็พบว่าในตอนนี้บนยาน Nemesis เนี่ยมันมีสิ่งชีวิตต่างดาวบุกรุกขึ้นมาทำให้คุณในฐานะของผู้เล่นจะต้องหาทางเอาตัวรอดและทำภารกิจในการกลับสู่ดาวโลกให้ได้ ในการเล่นผู้เล่นจะได้ทำการเลือกรับบทเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี ห้า ความสามารถ ห้า อาชีพแตกต่างกัน ผู้เล่นจะมีภารกิจหลักที่ต้องทำอยู่ทั้งหมด สาม อย่างครับ ก็คือ หนึ่ง ภารกิจประจำตัว สอง ภารกิจซ่อมแซมเครื่องยนต์ยานให้กลับมาทำงาน และ สาม หาทางกลับสู่โลกให้ได้ แต่แน่นอนว่าในการทำภารกิจเหล่านี้มันย่อมไม่ง่ายครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีเอเลี่ยนแฝงตัวอยู่ในเงามืดของยาน รอที่จะพุ่งเข้ามาหาคุณทุกครั้งที่ทำเสียงดัง ทำให้ผู้เล่นต้องมีการคิด การวางแผน การเตรียมอุปกรณ์ คราฟของในการต่อสู้กับเอเลี่ยนเพื่อเอาตัวรอด ซึ่งตัวเกมเองเนี่ยก็มีทั้งโหมด Co-op ที่เน้นร่วมมือกันในการทำภารกิจ และโหมดปกติที่ถ้าเล่นกันหลายคนก็มีโอกาสที่จะมีคนทรยศในทีมด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้นอกจากจะต้องระวังเหล่าเอเลี่ยนแล้วเนี่ยยังต้องระวังเพื่อนด้วยกันเองอีก ถ้าคุณอยากจะมีประสบการณ์กับความรู้สึกกดดันในทุกย่างก้าวที่เดิน และดิ้นรนในการเอาชีวิตรอดจากเหล่าเอเลี่ยน Nemesis คือเกมที่จะตอบโจทย์ของคุณอย่างแน่นอนครับ This War of Mine The Board Game เป็นเกมสำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงหก คน ที่ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นกลุ่มประชาชนซึ่งอยู่ในเมืองที่กำลังเกิดสงครามกลางเมืองที่ร้อนระอุ โดยผู้เล่นจะต้องพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดไปให้ได้ จนกว่าสงครามนี้จะสิ้นสุดลง ซึ่งตัวเกมจะโยนทั้งปัญหาโรคภัยไข้เจ็บ ปัญหาขาดแคลนทรัพยากรอาหาร สภาพอากาศอันหนาวเหน็บ รวมถึงอาจจะเหล่าบรรดาโจรบุกปล้นอีกด้วย ให้ผู้เล่นได้วางแผนและหาทางในการรับมือในการเอาชีวิตรอดครับ ตัวเกมจะพาผู้เล่นดำดิ่งไปกับความโหดร้ายของสงคราม ว่ามันจะส่งผลกระทบกับความเป็นอยู่ของผู้คนมากขนาดไหน และมันจะเป็นยังไงกับความรู้สึกที่ต้องดิ้นรนในการเอาตัวรอด จากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงต่างๆ หากคุณต้องการเกมที่ทั้ง dark มืดมน This War of Mine The Board Game จะเป็นเกมที่คุณควรจะได้ลองสักครั้งหนึ่งครับ และเมื่อพูดถึงเกมที่ดัดแปลงจากวิดีโอเกมแล้ว ไม่พูดถึงเกมนี้ไม่ได้ครับ สงคราม สงครามไม่เคยเปลี่ยน Fallout The Board Game เป็นบอร์ดเกมแนวผจญภัยในโลกหลังการล่มสลายครับ เกมดัดแปลงมาจากวิดีโอเกมในชื่อเดียวกัน ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับซีรีส์นี้นะครับ โดย Fallout ฉบับบอร์ดเกมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับเกมต้นฉบับเลยล่ะครับ ความต่างก็คือฉบับบอร์ดเกมนี้จะรองรับกับการเล่นร่วมกันสูงสุดถึง สี่ คน โดยในเกมเนี่ยผู้เล่นจะได้ทำการเลือกตัวละครที่ตัวเองต้องการเล่นขึ้นมาอย่างชาววาว กู แล้วก็ super mutant พอเลือกตัวละครอะไรกันเสร็จปุ๊บ ผู้เล่นก็จะได้ทำการเลือก scenario ที่ต้องการจะเล่น ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าแผนที่ที่ผู้เล่นจะได้เล่นในรอบนั้นจะเป็นรูปแบบไหน เมื่อ setting เสร็จแล้วผู้เล่นก็จะได้ออกไปท่องโลก Wasteland ของ Fallout ครับ พร้อมกับทำภารกิจหลัก ภารกิจเสริม เข้าร่วมสงครามระหว่างฝ่ายหรือแม้แต่สำรวจวาว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อทำการเก็บค่า Victory Point ในการที่จะจบเกม ถ้าคุณกำลังเบื่อกับการเล่นเกม Fallout บนคอมพิวเตอร์ การได้มาลองเล่นเกมที่ตัวเองรักในรูปแบบของบอร์ดเกมก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ดีงามไม่แพ้กันเลยแหละครับ นี่คือปี หนึ่งเก้าสองหก ที่เมืองอาร์คแฮม ได้มีเงามืดกำลังปกคลุมเมือง ความบ้าคลั่งได้เริ่มต้นขึ้น ผู้คนต่างเสียสติ สิ่งมีชีวิตวิปริตต่างๆ ออกเดินตามท้องถนน ตอนนี้เหล่าเทพบรรพกาลกำลังเฝ้ารอวันที่ประตูสู่โลกได้เปิดออก และเมื่อพวกมันเข้ามายังโลกได้ เมื่อนั้นโลกก็ย่อมถึงคราวล่มสลาย Arkham Horror เป็นเกมแนวผจญภัยร่วมมือกันสำหรับผู้เล่น หนึ่งถึงหก คนครับ เกมนี้มันอยู่ในจักรวาลหนังสือของ เอช พี Lovecraft ซึ่งผลงานของเขาที่หลายคนน่าจะรู้จักกันก็คือเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า The Call of Cthulhu โดยในเกมนี้ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นหนึ่งใน สิบหก Investigator ที่ต้องหาทางหยุดยั้งเหล่าเทพบรรพกาลหรือ The Old One ไม่ให้สามารถผ่านประตูมิติเข้ามาสู่โลกของเราได้ ในเกมนี้ผู้เล่นจะต้องต่อสู้กับเหล่าบรรดาสัตว์ประหลาดที่ออกอาละวาดอยู่ทั่วเมือง รวมไปถึงการเสาะหาไอเทมและเวทมนต์ต่างๆ เพื่อมาพัฒนาความสามารถของตัวเอง โดยผู้เล่นมีภารกิจหลักคือการปิดประตูมิติที่มีอยู่ทั่วทั้งเมือง เพื่อป้องกันไม่ให้เทพบรรพกาลสามารถเข้ามายังโลกของเราได้ แต่เมื่อมันเข้ามาได้ ผู้เล่นก็เหลือเพียงแค่ทางเลือกเดียวก็คือต้องสู้กับมันเท่านั้นครับ ถ้าคุณเป็นแฟนที่ชื่นชอบผลงานของ เอช พี Lovecraft และต้องการที่จะรับประสบการณ์การต่อสู้กับเหล่าเทพบรรพกาลที่เกิดขึ้นจากปลายปากกาของ Lovecraft เนี่ย เกม Arkham Horror ก็ตอบโจทย์ที่จะพาคุณผู้เล่นไปผจญภัยกับความบ้าคลั่ง ของเมืองที่เต็มไปด้วยอสุรกาย และเหล่าลัทธิวิปลาสที่การอยู่รอดมีแต่การรักษาสติของตัวเองเอาไว้ให้ได้เท่านั้นครับ และนี่ก็คือ ห้า บอร์ดเกมสำหรับเล่นคนเดียวที่เราพูดถึงในวันนี้นะครับ ถ้าถามผมว่าความสนุกของการเล่นบอร์ดเกมคนเดียวนี่มันอยู่ตรงไหน ในความรู้สึกของผมก็คือ การเล่นบอร์ดเกมคนเดียวมันเหมือนกับการเล่นเกมแบบ single player บนคอมหรือคอนโซลนั่นแหละครับ เวลาเราเล่นเกมคนเดียวเนี่ย เราสามารถที่จะโฟกัสกับรายละเอียด detail ของระบบเนื้อเรื่องของเกมได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องกลัวใครมารบกวน จะเล่นชิลๆช้าๆแค่ไหนก็ได้ ไม่มีใครมาเร่ง ในเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยก็ถ้าอยากเสพเนื้อเรื่อง โอ้โห ก็เสพได้เต็มที่ ได้ลองรูปแบบวิธีการเล่นใหม่ๆ ได้ทำตามใจตัวเอง แต่ยังอยู่ภายใต้กฎของเกม ก็เป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งครับ ที่ไม่สามารถหาได้จากการเล่นกันแบบหลายคนนั่นเอง นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Board Game World ในวันนี้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนหรืออยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเกมอะไรในตอนหน้า ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามพวกเรากันด้วยที่ bgn Squad นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ